สนับสนุนโดย
เบแฮร์แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้อีกครั้งหนึ่งผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่อยู่ที่ เวียนนาประเทศออสเตรียคุณพีรดาสุพรพันธ์ชื่อเล่นน่ารักมากโอโยโอโยคือคนที่ทำ Dancing with a Baker แต่ก่อนจะมาพูดถึงคำว่า Taste Vision ที่เป็น โปรเจกต์ใหม่ของเธอที่ทำที่เวียนนาขอย้อนกลับไปถึงวันเริ่มต้นจริงๆทั้งพีรดาและไตรผู้สามีภรรยาคู่นี้จบนิติศาสตร์เนาะทำเรื่องกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็ได้ออกมาทำธุรกิจร่วมกันเป็นบริษัทที่ปรึกษากฎหมายเล็กๆแบบ boutique law firm เงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งอะค่ะที่เราได้เสนอให้กับทางคณะรัฐมนตรีค่ะในเรื่องแผนพัฒนาด้านสตาร์ทอัพด้านวิสาหกิจเริ่มต้นนะคะไม่ว่าจะเป็น Food Tech Industry Tech Beauty Tech Wellness Tech พวกนี้ค่ะซึ่งเราก็ได้ อาศัยองค์ความรู้บางส่วนนะคะรวมไปถึงประสบการณ์ทางด้านอาหารของเราที่ ได้ทำมาเรื่อยๆค่ะจนออกมาทำเป็นร้านอาหารสุขภาพจนมาทำเป็น Food Tech Startup อันนี้ค่ะ
เห็นบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาตั้งแต่ครอบครัวของคุณไตรที่เป็นร้านเบเกอรี่ชื่อดังด้วยนะอยู่ที่จังหวัดสงขลา และจุดเริ่มต้นว่าทั้งคู่มาคุยกันว่าเราจะเปิดร้าน เบเกอรี่เพื่อสุขภาพใครเป็นคนคิดก่อนโอโยหรือไตร
ค่ะก็วันนั้นมันเป็นแบบ ดินเนอร์ครบรอบงานแต่งงานเราค่ะแล้วก็ ตอนนั้นอ่ะคือไตเขาน้ำหนักเยอะมากๆประมาณ130กิโลกรัมค่ะเราอยู่ข้างๆเขาเรารู้สึกว่าเขารู้สึกแบบไม่ดีกับตัวเองแต่เราก็เธอมันก็ เธอลองอย่างนี้ไหมล่ะเธอชอบกินขนมปังใช่ไหมเธอลองทำขนมปังที่มันไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลสิก็เขาใช้เวลาอีกประมาณ1ปีในการไป คิดค้นสูตรในการพัฒนาตัวขนมปังไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะก็เลยออกมาเป็น แบรนด์ Dancing with a Baker ได้ประมาณ1 ปีที่
เดี๋ยวนะ โอโยคือแค่ประโยคนั้นประโยคเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็เลยลองไปทำคุณบอกคุณใช้เวลา1
ค่ะ
ปีอะฮะในการคิด
ใช่ในการคิดค้น
ส่วนผสมวิจัยวิเคราะห์อะไรต่างๆว่ามันควรจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรยังไง นะครับในจังหวะหนึ่งปีนั้นเนี่ยคือมีความยากลำบากอะไรบ้างป่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเขา โอ้โหยากมากค่ะคือเขาก็ยังคงน้ำหนักเยอะอยู่นะคะตอนนั้นแบบ130แต่ว่าพอคิดค้นเสร็จแล้วอะค่ะได้ลองเอาขนมปังนั้นมาเทสกับตัวเองอะค่ะก็ ใช้เวลาประมาณ3เดือนนะคะก็ลดได้ประมาณ30กิโลกรัมก็เหลือประมาณ100ค่ะอันนั้นคือน่าจะเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ทำให้คุณลูกค้าหลายๆท่านเนาะบอกว่ามันเป็นขนมปังเปลี่ยนชีวิตนะคะ
อ๋อ 1 ปีอะฮะ
ใน ใน30กิโลใน3เดือนค่ะ
3 เดือนด้วยโอ้โห
ค่ะ
วิธีการทานยังไงใน3 เดือนนั้น
ก็ใช้ก็คือทานขนมปังเนี้ยแทนข้าวค่ะ แล้วก็ตัวกับข้าวเนี่ยก็คือจะลดน้ำตาล คือไม่ใส่น้ำตาลเลยเนาะแล้วก็ตัวลักษณะของDancing with a Baker ค่ะ ตัวขนมปังมันจะมีความลักษณะเป็นแบนๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถพกไปไหนต่อไหนก็ได้เลยที่ไหนก็ได้ทาน
ครับ อ๋อ ที่เขาเรียกว่าเป็นขนมปังแบบไซส์สมุดพกใช่ไหม
ได้ ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งอันนั้นอ่ะ เราได้คิด ตัวเนี้ยได้ launch ออกมาก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดอะค่ะ ช่วงที่แบบคนเราไม่สามารถไปไหนได้เลยแบบล็อกดาวน์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ในช่วง wave แรกของโควิดเนี่ยเราก็ค่อนข้างขายได้ดีมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการแบบ adapt ไปของตลาด
ครับส่วนหนึ่งเป็นการขายออนไลน์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็
ไม่ได้เน้นหน้าร้านคุณจะมีแค่แบบโรงอบขนมปังของคุณ
มา เข้าไปหาซื้อได้ค่ะที่ @dancingwithabaker ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้สำหรับคนที่อยากทดลองไปทานนะครับแต่ว่าก็ขอย้ำนะครับว่าในการทานขนมปังมันต้องควบคุมอาหารอย่างอื่นด้วยนะแต่ถ้าควบคุมอาหารทั้งหมดด้วยนะครับผมเชื่อว่าจะลดได้เหมือนอย่างที่คุณไตรลองทำมาแล้วแต่จุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่ที่อยากถามจริงๆคือระหว่างที่เขาวิจัยเขาเคยท้อบ้างไหมไตรแต่เขาผ่านตรงนั้นมาได้จนสำเร็จได้ยังไงฮะ ประโยชน์ ที่คิดออกมาได้ ไอ้วันที่คิดออกมาได้คุณเจออะไร
โอ้จริงๆคือด้วยความที่ไตรอ่ะเขาเป็นคนที่แบบยืนหยัดว่าเขาจะต้องทำอาหารให้มันอร่อยอ่ะคืออาหารมันต้องอร่อยค่ะไม่งั้นอย่าไปเรียกเลยว่าเป็นอาหารก็ มันก็เป็นแบบ another อาหารเสริมอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการ มอบสู่สังคมจริงๆอะค่ะก็คือเป็นอาหารจำเป็นอาหารที่ทานได้ทุกวันจริงๆอะค่ะคือความไม่ย่อท้อความที่แบบ กัดตาสู้ยิบตา ค่ะถึงทำให้เรา พัฒนาผลิตภัณฑ์มาถึงวันนี้ได้ทำให้เราพัฒนาธุรกิจมาถึงวันนี้ได้ค่ะ
ถึงทุกวันนี้ผมยังพูดได้ไหมว่าพัฒนามาถึงตรงนี้แล้วก็ยังพัฒนาต่อไปอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆช่วงที่ทุกคนอ่ะรู้จักหลายๆหลายๆท่านรู้จักแบรนด์ Dancing with a Baker อะค่ะตอนนั้นเนี่ยเรายังเป็น ขนมปังเวอร์ชั่นที่ยังมี ไข่แล้วก็มีเนย
ไข่มีเนย
ใช่ ซึ่งแปลว่าคนที่เป็นคนที่ทานแบบวีแกน คนที่ทานมังสวิรัติอ่ะเขาจะไม่สามารถทานของเราได้ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าตัวขนมปังเวอร์ชันเนี้ยคือสามารถทานได้เพราะว่ามันไม่มีไข่แล้วก็ไม่มีเนย
ครับ
ใช่ค่ะเป็น plant-based
หลายคนอาจอยากสงสัยว่าเฮ้ยไม่มีไข่ไม่มีเนยไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลแล้วเอาอะไรมาทำขนมปังคุณโอโย
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์จากพืชอะค่ะ
จริงๆแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมนะว่าจริงทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ที่เวียนนายังมีอีกหลายๆประเทศที่เขาอยากจะมาร่วมมือกับคนเก่งๆทั่วโลกและที่เราปรารถนากันอยู่ก็คือถ้าคนเก่งๆนั้นมาจากประเทศไทยจะได้เป็นอย่างนี้จะได้เป็นอย่างที่คุณโอโยได้มีตั๋วเดินทางไปกลับฟรีนะครับเดินทางไปที่ประเทศของเขาเพื่อพัฒนาการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
อย่างวันนี้ที่คุณโอโยคุยกับเราอยู่เธออยู่ที่ออสเตรียพร้อมกับโปรเจกต์ ใหม่ล่าสุดของเธอ ที่มีชื่อว่า Taste Vision อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักเรื่องราวนี้และต่อไปจะไม่ใช่แค่ขนมปังยังมีเรื่องอื่นด้วยสักครู่หลังโฆษณานี้ครับ